สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะพามา ชมการ ทำอะไรนะ
เรียกสาธารณะ
สาธารณประโยชน์นะครับ <laughs> นะครับ ของบ้านไร่ธรรมโชตินะครับ พี่ประจักษ์นะครับตอนนี้ ก็ มาทำนะครับโรงเรือนให้กับโรงเรียนนะครับ โรงเรียนอะไรเจ๊
หนองไผ่
โรงเรียนหนองไผ่นะครับ เสื้อม่วงๆนะครับ คือพี่ประจักษ์ธรรมโชตินะฮะ นี่ครับ แล้วก็ทีมงานนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อุ้ยเราคิดว่าอยู่ข้างหน้าเราก็มองอุ้ยไม่มีไม่มีไม่มีผ่านผ่าน
นี่ครับ
มองลึกเข้ามาข้างในยืนโบกมือแล้ว
นี่ครับ ที่โรงเรียนหนองไผ่นะครับ ตอนนี้กำลังทำ โรงเรือนนะครับ เดี๋ยวเขาจะให้เด็กนักเรียนนะครับ มาปลูกฝังเรื่องของการ ปลูกผักนะครับ กินเองนะครับ ปลอดสาร นะครับ ที่โรงเรียน เป็นบรรยากาศนะฮะ
เราอุตส่าห์ว่า
ตอนนี้ขณะนี้เวลา บ่ายโมง23 นาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับ นี่พี่จักรทำตั้งแต่เช้าแล้วครับ
ทำไม่เช้าครับทำงานบ้านเสร็จก่อน
ครับ
10 โมงกว่าแล้วก็
โอ้
เริ่มต้นประมาณ10 โมงกว่า
เอาหาเรื่องหาเรื่องเดี๋ยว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 
นะครับ
ไม่น่าจะพออีก โมงกว่า พื้นที่ 3.5 คูณ 10
3.5 คูณ 10
ครับ
อันนี้คือโรงเรือนมาตรฐานที่พี่จักรทดสอบแล้วว่าดีที่สุด
ใช่เป็นโรงเรือนที่ทำง่ายที่สุด
ครับ
ก็ปลอดภัยที่สุด กะว่าภายใน 8 ชั่วโมงเสร็จปลูกได้เลย
อ๋อ
น้ำ
8 ชั่วโมงปลูกได้เลย
ใช่
อ๋อดินมันโอเคแล้วใช่ไหมครับพี่จักร
ยังครับต้องปรุงต้องปรุง
อ๋อเดี๋ยวดินต้องปรุงหน่อยนะครับ อันนี้แอดมินก็พามาดูคร่าวๆนะครับ ก็ท่านใดอยากจะสนับสนุนนะครับ ก็ส่งหัวใจมานะครับ <laughs> กดไลค์ and กดแชร์นะฮะอุดหนุนตลาดเกษตรกร แล้วก็อุดหนุนบ้านไร่ธรรมโชติด้วยนะครับ สวัสดีครับ